สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Flower and Garden by Ponchanok นะคะ จะพาผู้ชม มาทำ มาทำตู้อบคนจนค่ะ นะคะ ก็คือเราพื้นที่คับแคบนะคะ อยากจะสร้างตู้อบบอนสีนะคะ ที่ใหญ่ๆก็จะไม่มีสตางค์แล้วก็ไม่มีพื้นที่ เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีทำนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าค่ะนะคะ กระโจมอบบอนสีนะคะค่ะมาดูอุปกรณ์นะคะ ในการจัดทำตู้อบคนจนนะคะ ก็คือเรา เพาะบอนสีแต่เราไม่มีพื้นที่แล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ที่จะทำกระโจมในราคาที่แพงนะคะ เราก็ ลงทุนครั้งนี้ไม่ถึงร้อยค่ะ ที่จะหนึ่งชิ้นไม่ถึงร้อยนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สิ่งแรก กระบะพลาสติกนะคะ กระบะพลาสติกนะคะ ถ้าซื้อในร้านพลาสติกทั่วไปเมื่อกี้เข้าไปร้าน ยี่สิบบาทไปดูราคา ราคาใบละ สามสิบเก้าบาท ใบนี้นะคะ แต่อันนี้ถ้าแต่ท่านไปซื้อที่ร้านขายส่งพลาสติก ถ้ารายย่อยนะคะ หนึ่งชิ้นนะคะ เขาจะขาย ยี่สิบบาท แต่ถ้า ท่านซื้อนะคะ ในจำนวนหนึ่งโหลนะคะ สิบสองชิ้นนะคะ สิบสองชิ้นก็จะได้ตกชิ้นละ สิบหก บาทค่ะ ก็แล้วแต่ท่านนะคะ สะดวกตรงไหน หนึ่งชิ้นค่ะ หนึ่งชิ้นนะคะ ต่อไป ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกขนาด ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก นะคะ ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก ก็จะได้ขนาด ขนาดใหญ่นะคะ ใหญ่อยู่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไม้ไผ่ค่ะ ไม้ไผ่ เอาแนว เอาแนวเรียบของบ้องไม้ไผ่นะคะ เหลาให้บาง เพื่อที่จะดัดได้ ท่านดัดดูก่อนนะคะ จะโค้งประมาณนี้นะคะ ต่อมา นี่คือกระบะที่คุณครู เรียง เรียงเรียงเรียงกระถางของบอนสีไว้แล้วนะคะ ก็จะได้กระถางใช้กระถางเบอร์สามนิ้วค่ะ บอนสีเพิ่งแยกนะคะ แยกแยกจากชิ้นที่หั่นนะคะ ใส่ลงใน กระบะสี่เหลี่ยมนะคะ จัดเรียงให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะ ดูใกล้ๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ประมาณนี้ นะคะจำนวน สิบห้ากระถางตรงนี้กระถางสามนิ้วค่ะ นะคะ เป็นบอนสีที่เกิดจากการ ชิ้นหั่นนะคะผ่าหัวนะคะได้ปริมาณประมาณนี้ ท่าน ใส่เรียงกระถางให้เป็นระเบียบนะคะได้สิบห้า สิบห้าอันนะคะเสร็จแล้วใส่น้ำค่ะใส่น้ำพอประมาณนะคะแต่อย่าเพิ่งใส่เยอะเดี๋ยวสุดท้ายเราก็มาใส่ตอนที่ ตอนที่นำถุงพลาสติกไป เตรียมที่จะมัดปากถุงแล้วนะคะ ตอนนั้นก็ใส่น้ำอีกทีหนึ่งนะคะหนึ่งสัปดาห์เราจะให้น้ำนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะคะเราก็กางถุงออกค่ะ นะคะนำกระบะ มองเห็นไหมเอ่ย ค่อยๆยกกระบะใส่เข้าไป ค่อยๆนะคะเดี๋ยวถุงจะขาด ค่ะใส่จนสุดเลยนะคะเสร็จแล้วนำไม้ไผ่ค่ะ หักแตะที่กึ่งกลางกระถางนะคะ กึ่งกลางกระบะสี่เหลี่ยม แล้วก็กดไม้ไผ่ไว้นะคะเสร็จแล้วก็ดันไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเราก็เติมน้ำ นะคะเติมน้ำเติมน้ำเข้าไป ในกระบะให้อยู่ประมาณสัก สองเซนนะคะสองเซนความสูงของระดับน้ำ เสร็จแล้วท่านก็ มัดปากถุงค่ะ พันนิดนึงนะคะไม่ให้ปากถุงลมออกมานะคะ เราจะอบอย่างนี้ เราจะอบอย่างนี้ ในหนึ่งสัปดาห์ในหนึ่งสัปดาห์ เจ็ดวันนะคะให้ท่านเปิดถุงแล้วก็เติมน้ำนะคะให้อยู่อย่างนี้จนกว่าบอนจะโตนะคะแล้วก็นำถาดนี้ไปวางในที่ร่มค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะนะคะทำกระโจมไว้นะคะ เพื่อเป็นการบอกในเรื่องของ วิธีการทำนะคะ อาจจะไม่ละเอียดนักท่านก็ย้อนดูแล้วก็ไปบูรณาการให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ Flower and Garden สวัสดีค่ะ